ทั้งสอง ออกไปนอกขันธ์ห้า ลมออก ก็รู้ รู้อยู่ที่ไหน ก็รู้อยู่ที่ปลายรูจมูก เมื่อพ้น ปลายรูจมูก วิญญาณและดวงจิต ไม่สามารถรับรู้ ลม คาร์บอนไดออกไซด์ ที่ออก นอก ปลายรูจมูก ช่วงที่ลม ออกนั้นก็เกิด ความจางคายดับไม่เหลือ แห่งลมหายใจ ลึก เกิด ความจางคาย ดับไม่เหลือ แห่ง ดวงจิต เพราะ ลมที่อยู่ ลมคาร์บอนไดออกไซด์ ที่อยู่ ในอากาศ นอกขันธ์ห้า ก็คือนิโรธ ก็คือ กฎ การออก จากการเวียนว่ายตายเกิด ลมหายใจ ต่อไป ก็เช่นเดียวกัน แต่ ดวงจิต จะต้องตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจ อย่างเดียว ถึงจะ เกิด ตามที่กล่าว ก็คือ ลมหายใจเข้าสมุทัย กฎการเวียนว่ายตายเกิด ลมหายใจออก นิโรธ ออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่เห็น ก็คือสัตว์ สัตว์ เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด สัตว์เป็นผู้อยู่ภายใต้กฎ การเวียนว่ายตายเกิด สัตว์ เป็นผู้นิโรธ สัตว์เป็นผู้ ออก จากการเวียนว่ายตายเกิด สัตว์ อยู่ในกฎ การออก จากการเวียนว่ายตายเกิด ดวงจิต ต้อง ตั้งมั่น อยู่กับ ลมหายใจ อย่างเดียว